เรียนจนหัวบวมแล้วอะ แต่ไม่ทำเนื้องาน A เลยอะ สุดท้ายพอมา day สามอีกแล้วก็ไม่มีนักเรียนอีกแล้ว พอไม่มีปุ๊บ โยนเหรียญยังออกหัวออกก้อยนะ แต่คุณไม่มีคนเข้าไปเลยอะ ออกอะไรคะ ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสืบ ถูกไหม มีสามเหรียญโยนยังออกก้อยล้วนยังเป็นไปได้ ไม่ปิดเลยเป็นไปได้ไหม แต่ถ้าคุณทำบนสถิติเยอะๆ
ได้
มันต้องมีออกหัวบ้าง ถูกไหม เพราะระหว่างที่เราทำบนสถิติเยอะๆ บนปริมาณเราจะเก่งขึ้น เราจะเริ่มทำด้วยคุณภาพ สวยมาสอนเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องที่สั้นแต่มันเปลี่ยนชีวิตคุณเลย ช่วงแรกที่สวยสร้างธุรกิจ ทุกแอปพลิเคชันที่ทำให้เราเสียเวลาลบทิ้งออกจากมือถือ ซีรีส์ไม่ดู ปกติเป็นคนที่ชอบดูหนังที่โรงมาก ดูทุกอาทิตย์เลย เคยว่าโอ้โหอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเป็นไรวะสองชั่วโมง พอเรียนเรื่องนี้ปุ๊บตัดทิ้ง ไปกินข้าวกับเพื่อน ปีแรกที่สวยทำธุรกิจเพื่อนเลิกคบเลย เพื่อนบอกมึงโดนลัทธิอะไร <laughs> เรียกทีไรไม่เคยว่างเลย ปกติเรานี่ศูนย์กลางของเพื่อนๆเลยนะ แบบไปปาร์ตี้ไม่มีเรานี่จัดไม่ได้อะ เออ แต่เดี๋ยวนี้มันก็จัดกันได้ละ <laughs> จริงๆไม่เกี่ยวเราคิดไปเองนะคะ เออ แต่ตอนแรกจริงจังมาก ไม่ได้ เราจะเปลี่ยนชีวิตอะ ดังนั้นถ้าเรายังคงทำเหมือนเดิมอะ เหมือนเพื่อนๆเราอะ ผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิม แล้วเราจะมานั่งเสียค่า dealer ทำไมอะ เปลืองเงินเปล่าๆ ถูกไหมคะ มันต้องกล้าเปลี่ยนวงจรชีวิตก่อน ดังนั้นใครโฟกัสเดคอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์